สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Wander Warehouse จะมาทำคลิป Q&A นะคะ ตอบคำถามเกี่ยวกับ Shrink Plastic ค่ะ Shrink Plastic นะคะ เป็นสินค้าที่หลายๆคนนะคะ ให้ความสนใจแล้วก็ถามคำถามกันมันเยอะมากๆ เราก็เลยรวบรวมกันมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำถามแรกกันเลยค่ะ
หลายๆคนสงสัยนะคะว่าไอ้แผ่น Shrink Plastic นี่มันคืออะไรนะคะ Shrink Plastic นะคะก็คือเป็นแผ่นพลาสติกบางๆแบบนี้เลยนะคะ ที่เราหยิบออกมาเนี่ยนะคะ ซึ่งเราสามารถวาดรูปด้วยมือนะคะ หรือปริ้นลายลงเป็นแผ่นพลาสติกนะคะ ตัดออกเป็นชิ้นเจาะรูนะคะ แล้วพอเราไปอบนะคะ แผ่นพลาสติกนะคะ พอโดนความร้อนปุ๊บ มันจะหดตัวทำให้แผ่นมันหนาแล้วก็แข็งขึ้น ซึ่งเราสามารถเอาไปทำได้หลายอย่างอย่างเช่นพวงกุญแจหรือเข็มกลัดหรือเครื่องประดับต่างๆได้ค่ะ ร้าน Wander Warehouse ของเรานะคะ มี Shrink Plastic ขายทั้งหมด 3 รุ่น ก็คือรุ่นแผ่นใสแจ๋วรุ่นนี้ปริ้นคอมไม่ได้นะคะ แล้วก็ inkjet ขุ่น แล้วก็ inkjet ขาวทึบค่ะ คำถามต่อมานะคะ Shrink Plastic เนี่ยเวลาอบแล้วมันหดเยอะแค่ไหนคะ อันนี้เป็นคำถามที่พบบ่อยมากๆเลยนะคะ หลายคนถามเข้ามานะคะ วันนี้เราก็เลยทำตัวอย่างมาให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็คือ Shrink Plastic รุ่นขาวทึบนะคะ ที่เราปริ้นคอมออกมาแล้วเราก็ตัดเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอบมันก็จะเป็นแผ่นแบบนี้ซึ่งแผ่นนี้นะคะ พออบเสร็จแล้วปุ๊บก็คือจะออกมาเป็นฝั่งขวามืออันนี้ค่ะ ก็คือสังเกตได้เลยนะคะ ว่าสีจะเข้มขึ้นเยอะนะคะ ประมาณสัก4เท่าได้เลยนะคะ ส่วนขนาดนะคะก็คือจะเล็กลงนะคะ ครึ่งหนึ่งทั้งด้านความยาวและความกว้างนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าจากทั้งชิ้นงานแล้วหดเหลือ1/4ของขนาดเดิม เพราะฉะนั้นเวลาใครวาดรูปหรือว่าปริ้นจากคอมนะคะ อย่าลืมทำสีให้มันซีดไปเลย แล้วก็ทำขนาดใหญ่เผื่อไว้เลยนะคะ เพราะไม่งั้นจะมีปัญหาอย่างเช่นเราทำเป็นขนาดแบบนี้ พอหดมาเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าสีมันเข้มหรือว่าขนาดมันเล็กกว่าที่เราคิดได้ค่ะ คำถามต่อมานะคะ เตาอบต้องใช้เตาแบบไหนใช้ไมโครเวฟได้ไหมนะคะ อย่างแรกตอบเลยนะคะว่าไมโครเวฟใช้ไม่ได้นะคะ ต้องเป็นเตาอบที่ให้ความร้อนโดยตรงนะคะ อย่างเช่นเตาติ้ง เตาปิ้งขนมปัง เตาอบเค้กนะคะ หรือแม้แต่เตาย่างไก่ แต่แนะนำว่าเป็นรุ่นที่เป็นกระจกใสเราจะได้เห็นผลงานระหว่างอบได้นะคะ นอกจากนั้นนะคะ ใครอยากจะลองใช้ปืนความร้อนหรือว่าที่หนีบผมนะคะ จริงๆก็เคยลองทำได้เหมือนกันนะคะ ยากกว่านิดหน่อยค่ะ คำถามต่อมานะคะ อบงานยังไงไม่ให้เบี้ยวคะก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า Shrink Plastic ไงก็เป็นงาน handmade นะคะ มันมีโอกาสที่อบออกมามันจะไม่สม่ำเสมอไม่เหมือนงานแบบอุตสาหกรรมอย่างเช่นการตัดอะคริลิกนะคะ แต่เราก็มีเทคนิควิธีที่จะช่วยให้ผลงานออกมาเรียบที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ ปัญหาแรกที่เราพบว่าหลายๆคนเป็นนะคะ ก็คือตัวถาดอบนะคะ ไม่เป็นถาดแบนนะคะ อย่างเช่นถาดอาจจะเป็นแบบตะแกรงหรือถาดบุ๋มๆ ซึ่งอันเนี้ยนะคะ เวลามันหดแล้วตัว shrink ตอนมันนิ่มนะคะ มันจะทำให้มันงอไปตามถาดแล้วก็จะไม่เรียบ ขั้นตอนต่อมานะคะ ซึ่งเป็นของสำคัญมากๆเลยก็คือก่อนอบนะคะ ต้องอย่าลืมทำการ warm เตานะคะ ก็คือทำเตาของเรานะคะ ให้ร้อนก่อนจะอบ หรือใครจะอบชิ้นใหญ่ๆควร warm ตัวถาดด้วยนะคะ ก็คือตั้งไฟทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 5-7 นาทีนะคะ แล้วแต่เตาของแต่ละคนนะคะ ต้องทดลองนิดนึง พอเตาร้อนแล้วเราค่อยเอา Shrink Plastic ใส่เข้าไปในเตาค่ะ ถ้าเรา warm เตาได้พอดีนะคะ แผ่นพลาสติกมันจะหดแทบจะทันทีที่เราปิดเตาเข้าไปเลยนะคะ เราก็รอนะคะ มองดูนะคะ จนแผ่นพลาสติกมันไม่กระดิกแล้วแน่นอนนะคะ แล้วก็คือหยิบออกมา อย่าใส่ไว้นานเกินนะคะ เพราะมันมีโอกาสที่ตัวหมึกหรือตัวแผ่นพลาสติกจะไหม้และละลายได้ค่ะ ส่วนใครที่เป็นแผ่นพลาสติกชิ้นใหญ่ๆนะคะ รู้สึกว่าโอ้โหเวลามันงอนะคะ มันหดแบบขยุมขยุยมาก ให้รอจนแผ่นมันนิ่งจริงๆนะคะ เพราะบางทีนะคะมันอาจจะแบบเป็นรูปร่างที่พิสดารมากแต่สุดท้ายแล้วพอมันหดเท่ากันทั้งแผ่นนะคะ มันจะกลับมาเป็นรูปทรงที่ทุกคนต้องการค่ะ ส่วนใครอบออกมาแล้วนะคะ แล้วแผ่นมันยังมีความงออยู่ แล้วมีไม้ตายสุดท้ายนะคะ ก็คือขณะที่แผ่นมันยังนิ่มอยู่นะคะ ให้เอาของแข็งนะคะ อย่างเช่นถาดหรือว่าครีมเมื่อกี้นะคะ มากดให้มันแบนและเป็นรูปทรงที่ต้องการก่อนที่มันจะเย็นตัวและแข็งตัวค่ะ คำถามสุดท้ายนะคะ ก็คือผลงานที่ออกมาเนี่ยต้องเคลือบผิวไหมคะ ก็อันนี้นะคะจะตอบว่ามันจะแล้วแต่สีที่เราเลือกใช้นะคะ อย่างเช่นสีที่เราใช้มันเป็นสีที่ละลายน้ำไหม หรือว่าเป็นสีที่มันมีความ permanent นะคะ หรือมันมีความคงทนนะคะ แล้วก็อยู่ที่การใช้งานด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครใช้ไม่สมบุกสมบันก็อาจไม่จำเป็นต้องเคลือบผิว หรือว่าใครนะคะ คิดว่าเอ้ยมีโอกาสเปียกน้ำก็แนะนำว่าเคลือบผิวไว้ก่อนดีกว่า ส่วนสารที่ใช้เคลือบนะคะ มันก็จะแล้วแต่กรณีคือเราต้องดูว่าสีของเรานะคะ มันไม่ละลายกับสารประเภทไหน แต่ว่าอันนี้ก็แนะนำเลยนะคะ ถ้าใครทำง่ายๆนะคะ อย่างเช่นเรานะคะ ใช้เป็นสีไม้รุ่นที่มันไม่ละลายน้ำแบบธรรมดานะคะ เราไม่มีสารเคลือบผิวอะไรพิเศษ ก็คือเราใช้เป็นแค่ทายาทาเล็บแบบใสนะคะ แจะแจะแจะไปด้านบน คือไม่ปาดไปปาดมานะคะ เดี๋ยวสีจะเลอะค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างจากอีกผลงานหนึ่งนะคะ ซึ่งผลงานนี้นะคะ เราใช้วิธีเป็นแบบ print inkjet นะคะ ซึ่งหมึกของเราเป็นหมึกรุ่นไม่ละลายน้ำนะคะ แล้วก็เราดูแล้วว่าผลงานเราเราคงไม่ได้เอาไปสมบุกสมบันที่ไหน รุ่นนี้เราก็เลือกที่จะไม่เคลือบผิวเพื่อโชว์ผิวด้านๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วเรานะคะก็คือเอามาติดแบบพวกพวงกุญแจอะไหล่นะคะ แล้วก็สามารถทำเป็นป้ายชื่อแขวนเป็นพวงกุญแจแจกเพื่อนก็ได้ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับคลิป Q&A นะคะ ตอบคำถามเกี่ยวกับ Shrink Plastic หรือพลาสติกหดนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะช่วยไขข้อสงสัยให้ใครหลาย ๆ คนได้นะคะ ส่วนถ้าใครนะคะยังมีคำถามหรือมีข้อสงสัยนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ หรือจะไลน์นะคะ ทักมาถามพวกเราได้นะคะ รวมทั้งใครนะคะ สนใจอยากสั่งซื้อแผ่น Shrink Plastic พวกเรามีจำหน่ายนะคะ มี 3 รุ่นนะคะ ทักมาขอรายละเอียดของแต่ละรุ่นได้นะคะ ที่ Line ID @wanderwarehouse นะคะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์อยู่ใน description box ด้านล่างนี้เลยค่ะ ก็ถ้าเกิดใครนะคะ ชอบงานฝีมือชอบงาน Shrink Plastic ติดตามพวกเราได้นะคะ พวกเรามีคลิปสอน tutorial อยู่หลายคลิปนะคะ มีทั้งใน Channel นะคะ IG Facebook หรือ YouTube Channel Wander Warehouse นะคะ ถ้าเกิดใครชอบนะคะ อยากให้กำลังใจพวกเรานะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe พวกเราได้นะคะ ขอบพระคุณที่ติดตาม Wander Warehouse ค่ะ
Wander Warehouse.